สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหล่อนจะมาทำ กับข้าวเมนูต้มไก่บ้านนะคะ ต้มแบบบ้านๆนะคะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ยายหล่อนกำลังเอาข่าเอาตะไคร้ นะคะลง ข่าหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ตะไคร้ ต้มแบบ ใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ เนี่ยมะขามเปียกจะนึ่งจะนึ่งไว้นะคะ มันจะเป็นสีดำถ้านึ่งสุกแล้วมันจะเป็นสีดำนะคะ นึ่ง นึ่งไว้จะได้กินนานๆ จะได้กินเป็นปีนะคะ จะจะไม่เกิดมอดนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวยายหล่อนจะเอาไก่ลงแล้วนะคะ ยายหล่อนจะเอาเอาไก่ลงแล้วค่ะ น้ำก็เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ ได้ไก่เหนียวนะคะ เดี๋ยวยายหล่อนจะใส่เกลือน้ำปลา นะคะ ตามลงไปนะคะ รอ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ จะเพิ่งคนนะ จะเพิ่งคนไก่นะคะ ปิดฝาไว้ก่อน นะคะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวรอให้เดือด เดือดแล้วก็ค่อยใส่เกลือน้ำปลานะคะ ใส่รสดี เดี๋ยวเราจะใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ นะคะ อันนี้คือรสดีนะคะ ถ้วย ถ้วยนี้จะเกลือค่ะ เกลือนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ เดือดแล้วล่ะ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ แล้วเราเอาเกลือลงไป เกลือ ก็ รสดีนะคะ <coughs> ตอนต้มแบบบ้านๆนะคะ ได้ข่าบ้านมา ข่าใหญ่นะคะ ข่าใหญ่ เอามาจากบ้าน เอามาจากสกลเลยค่ะ ปลูกที่สกลนะคะ ข่าตะไคร้ จะปิดฝาไว้ ให้ไก่สุกก่อนนะคะ ปล่อยให้เดือดไปสักพักนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมดู แล้วก็ใส่น้ำปลา มะนาว อันนี้น้ำปลานะคะ เราใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้อีกนะคะรอให้ไก่สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลืมใส่รากผักชีค่ะ ไก่สุกแล้วนะคะ เมื่อเราชิมดูมันไม่ค่อย ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะก็เราจะใส่เพิ่มใส่ผงชูรสนะคะแป้งนัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า ใส่ต้นหอมผักชี นะคะใส่ต้นหอมผักชีลงไป อืมมามาจ้ามากินกับยายหล่อนนะคะ ใครอยากทำสูตรของยายหล่อนก็เอาลองไปใช้ดูนะคะไปทำดูนะคะเผื่อชอบนะคะ ถ้าคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะยายหล่อนขอบคุณค่ะ เราจะไปตำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกสดนะคะ นะคะ กับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะจ๊ะ ยายหล่อนขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ